ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบันแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลครับ วันนี้วัน ที่สิบ สิบสองเนาะวันนี้วันที่สิบสองสิงหา นะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะสิบสองสิงหาคมของ ทุกปีนะครับเนาะเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับวันนี้ก็ มาทำบุญ นะครับใส่บาตร นะครับที่วัดเนาะ ก็ไม่ได้ไปร่วมพิธีนะครับที่ อำเภอนะครับมาทำบุญที่วัด อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายนะครับพ่อพ่อแม่แม่เนาะ ครับ หลายๆ จังหวัดหลายๆพื้นที่นะครับก็ จัดงานนะครับวันแม่นะครับแห่งชาติวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับเนาะ ก็ ฝาก ถึงนะครับท่านที่ยังมี แม่อยู่นะครับเนาะก็ ให้ดูแลนะครับท่านเอาใจใส่นะครับในช่วงท้ายชีวิตของท่านเนาะ ที่ ยังมีแม่อยู่นะครับ ให้ความอบอุ่นเนาะ หลังจาก แม่นะครับผมก็ นะครับคุณย่าผมก็ เสียชีวิตไปนานเนาะท่าน น่าจะ สู่สวงสวรรค์เลยเนาะตอนนี้ครับ แต่ก็ฝาก คนที่ยัง มีแม่อยู่นะครับเนาะถือว่ายังเป็นบุญอยู่นะครับเนาะมีโอกาสได้ดูแลท่านเนาะ ฝากทุกท่านด้วยเนาะวันนี้ก็ เนาะเป็นวันดีนะครับวันแม่
จ้อ
รักแม่ทุกวันนะครับเนาะ
ใครใครมาอาบน้ำมนต์ล่ะ
วันนี้ก็มาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่เนาะครับ อ้าวฝากทุกท่านด้วยนะครับเนาะรักแม่รักแม่รักทุกวันครับ
พอคิดถึงกันไปละ
ครับเอาเดี๋ยวจะถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลกวิทัสสมาเทววัต อันตรายโยสุขีเทพายุโกภวะวิวัฒนติริสนิจังวุธาปจายโนทัสสะโน ธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพลัง ถ้าอยู่น้อยคนยังไงฉันฉันก็งานได้
โอ้ยฉันไปถึงหลวงพ่อไม่ตรงเนาะ
หลายคน มากมาย
มุนหลวงปู่ครับ
ก็ได้
เป็นคนออกมาเด่นเด่นที่หลวงพ่อไปฉันทำยังไม่ได้
มุน ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้ววันนี้วันแม่วันแม่เอา ที่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับถึง บุพการีที่ล่วงลับดับขันไปนะครับได้รับบุญกุศลนะครับ ปู่ได้ฉันภัตตาหารก่อนบาทนี้บาทนี้พี่น้องเอ้ย ญาติโยมก็ มาแล้วก็ กลับกัน หมดแล้วเนาะ แต่สายกว่านี้น่าจะมาอีกอยู่ครับเนาะ
เขาคนเอามาโกมาขาย แต่โรงพยาบาลเขาก็ทำอยู่ สอนฟันเลยได้อยู่ อืมวันนี้ก็หยุด คนมันน้อย โอ๊ย
คนอยู่บ้านผมโทรมาถามเขา
จะส่งเอ็นขวดน้ำปลามาวางไว้ให้หลวงพ่อเองไหม
ตำรวจเขาไอ้นั่นไหมว่ารถ รถหาย คันหนึ่งว่ะผมไปแจ้งเลยตำรวจเขาไม่นั่นเลย
จะส่งขวดน้ำปลาหลวงพ่ออยู่ป่ะน่ะ
เขาโอ้
ตลอดยังขวดน้ำปลาหลวงพ่อไหม
ทำงานตลอดเลยว่ะ
ทำตลอดเลยนะรถหายแล้วบ้านเนี่ยคือไปได้
รถรถหายในบ้าน บ้านนางจำเรียนร้านของเช่า เลยบอกไปแจ้งเลยไปแจ้งเลยว่ะ
เนาะไปแจ้งไว้อะไรเนาะเขาจะได้ไปกระจายไปตรงอื่นนะ
ใช่
เห็นเป็นจับยังหายอยู่ก็บายไปจับได้อยู่น้องกี่ ร้องมันไปหาโต๊ะเขาต่อรถ
อืม
มันเอาพ่วงออกรถพ่วงมอเตอร์ไซค์พ่วงมันเอาพ่วงออกแล้วเอา
โอ้เอาแล้วรถแจ้ง
เอาไปไปก็จับได้จน
อ่า
มาหามาหาหลวงปู่นี่เลย
อยู่ข้างบ้านเสริม
ทำงานโรงพยาบาลนี่
บ้านก็อยู่ซอยนั่นแหละอยู่ข้างบ้านไอ้ เสริมนั่นแหละ ใกล้ๆกัน
รถอยู่ว่าง
ครับ
เจ๊เสียไปเจ๊พอมีที่
ผมกลัวที่เป็นหลักของว่ายังไง
อีกตัวมันไม่เสียมันก็ ดันไปมันก็ไปตรงนกตรงนก
ใช่มันมันมันชำนาญแล้วตรงนี้มันมาเนี่ยมันมันพร้อมที่จะ
ทำงาน แม่ขนาดใส่ล็อกคอกันถีบปุ๊บ
ใช่
กันหลุดเลยปวดสายตรงไปเถอะ
เนี่ยมันอยู่ติดทางกันเหรอเกิด
เหมือนร้านของเช่าแล้วเนาะก็อยู่ทิศทางกันเลย
ลงข่าวว่ามันติดทางกัน
อืม ของเขา
เขาเอง
เพื่อ
อ้าวครับ วันแม่ วันแม่วันแม่วันแม่แห่งชาติเนาะหลายพื้นที่ทำ กิจกรรมนะครับดีๆมากมาย ขอให้ แม่ๆที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับมีความสุขนะครับทุกๆท่าน ส่วนแม่ทุกท่านที่ได้จาก โลกนี้ไปก็สู่สวงสวรรค์ทุกท่านนะครับสาธุ ถวายภัตตาหารหลวงปู่เสร็จแล้วนะครับเนาะโอ้ ได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่เสร็จ เรียบร้อยนะครับเนาะ กลับมา กลับมาบ้านก็ วันนี้ก็วันแม่เนาะครับเนาะวันแม่ ก็ขออวยพรขออวยพรให้แม่แม่ทุกคนนะครับเนาะทั่วประเทศทั่วโลก ให้ ลูกๆนะครับที่มีแม่นะครับได้กลับ ไปเยี่ยม พ่อแม่ให้กำลังใจพ่อแม่เนาะให้กำลังใจแม่โดยเฉพาะแม่ <laughs> ตอนนี้ก็คง มองทางลูกที่จะ โทรมาคุยนะครับหรือจะกลับไปหา นะครับมองทาง นะครับสำหรับผู้เป็นแม่เนาะ อาจจะไม่มี ทรัพย์สินเงินทองไปให้ ดอกมะลินะครับไปกราบไปไหว้นะแม่ก็ดีใจนะครับ หรือจะพาไปเที่ยวไปอะไรนี่ก็น่าจะ สร้างความ ดีใจให้กับพ่อแม่เนาะ <laughs> แม่ ก็ไม่ต้องการอะไรมากมายจากลูกเนาะ ก็คงจะมีแค่ความรักความ กตัญญูนั่นแหละเนาะ แม่ทุกคน ลูกทุกคนที่ยังมีแม่อยู่ก็ น่าจะ เอาใจนะครับแม่ไว้น่าจะดีนะครับเนาะ ฝาก ทุกท่านเนาะที่ มีแม่อยู่เนาะครับเนาะ เอา วันแม่ที่นี่ ให้ลูกๆและแม่ๆมีความสุขทุกทุกครอบครัวนะครับเนาะสวัสดีครับ